สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด วันศุกร์ ทำไมโผล่มาวันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ ไม่ว่างเลยจริงๆค่ะ พี่น้องต้องขอโทษมากๆเลย คือแยกร่างไม่ได้เลย ทำงานประจำทุกวันนะคะ แล้วก็ไหนจะดูแลกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะคะ แล้ว สัปดาห์นี้พี่น้องลงให้เมื่อวันจันทร์เนาะ วันจันทร์วันเดียวนะคะสำหรับหุ้นสามรัฐ แต่ว่าบางวันก็มีไปลงให้ที่โพสต์ชุมชนอยู่นะคะ สามารถดูได้ เมื่อวันจันทร์พี่น้องให้เด่นสามไปนะ ก็มาสามเด้งนะคะ มารัสเซียหนึ่งเด้ง อังกฤษมาสองเด้งนะบนล่าง ส่วนเยอรมันหลุดไปนะคะสำหรับวันจันทร์ วันอังคาร วันอังคารพี่น้องก็ให้ที่โพสต์ชุมชนเหมือนกัน วันอังคารน่าจะหลุดนะคะ วันพุธ วันพุธให้แปดมาหนึ่งนะคะ มารัสเซีย วันพฤหัสเมื่อวานนี้ ไม่แน่ใจพี่น้องลงให้ที่โพสต์ชุมชนไหมคะ ให้ศูนย์เมื่อวานหลุดไปนะคะสำหรับสามรัฐ วันนี้วันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้พี่น้องให้เด่นนะคะ เด่นรูด เด่นรูดหกนะคะ จับคู่ก็จะมี หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกแปดค่ะ นี่ สำหรับสามรัฐวันนี้นะคะ วันวันศุกร์นะคะ พี่น้องให้เด่นหกรูดหกนะ ให้ฟันที่เม็ดเดียวเหมือนเดิม ใจก็มีสองหลักนะคะ มี มีสี่นะคะ มีสี่กับหก แต่ว่าฟันไปที่หกเม็ดเดียว เพราะว่าพี่น้องให้เม็ดเดียวอยู่แล้วนะคะ ปกติก็ให้เม็ดเดียวอยู่แล้วเนาะ อ่า ยังไงก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะ โอ้วันนี้หุ้นรอบเช้าบ่ายก็โอเค แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลยช่วงนี้หุ้นนี่ไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทาง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนสมาชิกท่านไหนที่สนใจแนวทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลาวนะคะ ฮานอย ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ได้เนาะ ฮานอยก็ค่อนข้างเป๊ะค่อนข้างปังเดินดีเลยนะคะ หลายวันติดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี Star Extra โฟร์ ดี นะคะสำหรับฮานอย แล้วก็ลาว ลาวทั้งหมด หก ลาวนะคะ เอช ดี อ่า Star แล้วก็อะไร สามัคคี Star V แล้วก็ วี ไอ พี กาชาดใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ลาว ไม่รวมลาวพัฒนานะคะ อันนี้คือลาวรายวันทุกวันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ลาว ก็ค่อนข้างปังนะคะ วันนี้ฮานอยก็ปังแล้วนะคะ นอยพิเศษ อ่า นอยพิเศษ วันนี้ เก้ากับสาม เก้ากับสาม ได้สามเด้งเลยนะคะ วันนี้นอยพิเศษนะ อ่ แล้วทำไมพี่น้องไม่ทำคลิปลงแนวทางทุกๆแนวทางคือ พี่น้องไม่มีเวลาจริงค่ะขนาดแค่สามรัฐหุ้น แล้วก็ดาวโจนส์นี่ก็ยังแทบจะแบ่งเวลาไม่ทันค่ะเพราะว่าทำงานนะคะพี่น้องทำงานประจำ ทำงานกว่าจะเลิกงานกลับมาทางไทยเขาก็ค่ำแล้วพี่น้องเลิกงานมาทางทางเยอรมันบ่ายนะคะทางไทยก็ค่ำ ค่ำแล้วก็จะกลายเป็น เป็นดาวโจนส์เป็นสามรัฐไปแล้วนะคะแล้วทีนี้กว่าจะมานั่งทำคลิปตัดต่อ ลง มันไม่ทันนะคะพี่น้องก็เลยต้องทำกลุ่ม วี ไอ พี ขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้สมาชิกพลาดการติดตามนะคะ คำนวณปุ๊บ พิมพ์ลงกลุ่มเลยส่งวางแนวลงกลุ่มเลยก็ง่ายนะคะ ฉะนั้น แต่ว่าพี่น้องก็จะพยายามนะคะคือก็เข้าใจค่ะสมาชิกทาง YouTube ก็ติดตามพี่น้องมาหลายท่านคือตอน ก็หลายท่านนะคะที่ติดตามทาง YouTube พี่น้องก็เข้าใจค่ะก็พยายามจะแบ่งเวลานะคะเดี๋ยว จะ ตอนนี้พี่น้องก็คุยกับทางที่ทำงานอยู่นะคะว่าขอปรับเวลาในการ ทำงานเลิกงานค่ะเพราะว่าเขาให้พี่น้องเลิกช้ามาก พี่น้องก็เลยบอกว่า ขอ ตัดชั่วโมงในการทำงานให้มันน้อยลงเขาก็โอเคเขาบอกเดือนหน้าเดี๋ยวจะปรับเวลาให้ฉะนั้น เดือนหน้านะคะไม่แน่ ถ้าเป็นอย่างที่คุยกันไว้ถ้าเขาปรับเวลาให้พี่น้องจริงๆและพี่น้องมีเวลาก็จะ พยายามลงคลิปให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับทาง YouTube แต่ถ้าสมาชิกอยากง่ายในการติดตาม อาอาจจะ ขี้เกียจมากดดู YouTube ขี้เกียจต้องมารอทาง YouTube หรือว่า ต้องมาดูโฆษณาก็ตามไปที่กลุ่ม วี ไอ พี ได้นะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆสมาชิกท่านไหนที่ยังติดตามพี่น้องอยู่ยังรอพี่น้องอยู่พี่น้องก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่พี่น้องหายไปนะ ยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ